Maybach music.
Can anybody out there hear me? Hear me? 'Cause I just wanna.
เอาศพมาให้กูเอาศพมา
นะครับ
หลังบ้านหลังบ้านหลังบ้านดิ
พวกกูจันทร์อังคารพวกกูทำมานานพวกกูเฟียอยู่แล้วเป็นธรรมดาฝ่าเฟว่าชิวันในคลายเชื่อมึงเลยเป็นศพว่าชิกอนน่ะตายเชื่อมึงแพ้อยู่แล้วว่าชิวันน่ะ lose กูทำไรว่าชิกอนน่ะ do สตีพวกกู coming soon แล้วกูก็จะแรงชุกกับพ่อมึงปุ้มตุ้มซูเปอร์เกิร์ลเต็มละอู้อู้แล้วก็ G T I อีกอู้อู้ Get it my real life อู้อู้อู้ feel like the king feel like this this นี่บราวเมือง familiar city J K real fuck you wanna be Get it my rich real family
พวกมึงยังจะเกิดไอ้สัตว์ไม่อยากจะโชว์อีกส่วนเข้าตู้แล้วก็จะบินมาตีปีเขาว่าพวกมึงใส่สิไม่ยอมไม่มีรอยฉีกมาเฟียไม่ยิงไปหยอกกันหน้ามึงอาจจะเจอตีคุยดีๆไม่ชอบแต่พี่ออกอะไรแล้วเจอดีหน้าพี่น้องไม่เนี่ยมาเจอพี่หน่อยเดี๋ยวเจอขีดข้าวพวกมึงไม่แดกแต่แกงไม่ได้แดกตีน
ไปแค่ดูเจอไปไปไปดีชอ right now to here we go ส้นตีนกูติดในโตเซิร์ช G T R ดูเรือฟีโนแบงนี่มันก็ได้ no more
โซฟาที่เด็กกูไม่หมายที่มึงแซะหรอกมึงมันคนไม่จริงแต่แป๊บเดียวกูก็แงะมึงเป็นเด็กไร้ค่าเหมือนที่หูที่กูแค่ที่บ้านแกง J K ไม่ใช่ปั๊มไม่ต้องแวะหรอกน้องมันก็คือสติในตอนนี้สุดตาจะเมที่หลัง J K มึงจะงานที่ออกมาเวยแล้วซะละมนกระดองไปน้ำแต่ใส่ลงไปที่คอแต่ไม่ใช่กูว่าสันดานแล้วกูสู้กูจะละคานี่
พวกกูจันทร์อังคารพวกกูทำมานานพวกกูเฟียอยู่แล้วเป็นธรรมดาฝ่าเฟว่าชิวันในคลายเชื่อมึงเลยเป็นศพว่าชิกอนน่ะตายเชื่อมึงแพ้อยู่แล้วว่าชิวันน่ะ lose กูทำไรว่าชิกอนน่ะ do ส้นตีนพวกกู coming soon แล้วกูคงจะแรงชุกกับพ่อมึงปุ้มตุ้มซูเปอร์เกิร์ลกูเต็มละอู้อู้แล้วก็ G T I อู้อู้ Get it my real life อู้อู้อู้เลยอู้ feel like the king feel like this this นี่บราวเมือง familiar city J K real fuck you wanna be Get it my rich real family
มันนมโชว์เฟกกูสเกิร์ตตั้งแต่เด็กแค่ที่เท้า G T R พวกมึงก็อยากกระจาดจะฝากด้วยหมาแต่คงไม่มีตะวันที่เรื่องจะรักอยู่ใต้ขอให้เลิกแสแล้วมาด่าตรงตรงคงทำได้แค่อีหน้าให้พวกมึงคงงงและน้ำมันขึ้นสนิมแต่พวกกูใส่ไทเทแค่โป้งเดียวเขี่ยส่งไฮเวย์
ลังกาไปเนี่ย เล่นบนเขาแม่งยากว่ะไม่รู้จุดเถิน อันนี้เหินแบบเบาๆนะ เอาของซ่อมที่บ้าน เสียงเป็นศพเกิดในวอนดันใจเฟียวแล้วรอนันลูตามลายมือออนนันดูส้นตีนกูทำเองสูตรก็มึงแล้ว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 อุ้มตูมเฮ้ยน้ำมันไม่ค่อยลดว่ะเฮ้ยน้ำมันไม่ค่อยลดว่ะไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยสามสี่กูลดเป็นน้ำ เหี้ยประหยัดน้ำมันจัดไอ้สัตว์นีออนปะเนี่ย อองซ่อมหน่อยครับกับเติมน้ำมันครับ เฮ้ยพวกมึงไปเติมเกาะกันได้นะ ขอกล่องซ่อมหน่อยเลข หกสามห้า
อาวันอาวัน
แวนมาแวนมาแวนมา
หกสามห้า
ไม่มีเหมือนกันกำลังสั่ง
ไม่กล้าเข้าใกล้ไม่กล้าเข้าใกล้
หกสามห้ามีปะ หกสามห้ามีไหมของซ่อม
มีครับมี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 
มีครับผมไม่มีครับ
เอ้ยผมไม่มีว่ะผมโดนปล้นไปแล้วนี่ว่ะ
ขอหน่อยขอหน่อย
ใครมี
ใครมีบ้างอ่ะ
ใครมีของซ่อมเปล่า
แป๊บนึง ในรถก่อน
มีไหม
ลุงบอกเลยครับ
มีของซ่อมไหมเลข
ผมมีครับผมมีครับผมมี
เอ่อหกสามห้าขาดสี่กล่อง
สามกล่อง
ขาดสามกล่อง เดี๋ยวขาดอีกหนึ่งกล่องมาดิ
ได้ครับ
ซ่อมรถก่อน
สิบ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 
เปิดหลังบ้านนะ เปิดหลังบ้านหน่อย ครอบครัวไอ้แฟมิลี่ ฟิปฟิปมาเก็บโกเกนมายอดหน้ามึงจะไปเข้าเดเคนฟิปฟิปฟิปมันเข้าเดเคนกันรถแม่งน้ำมันกูบักไอ้เหี้ยได้โซแบกก็ไปเอาเนี่ยมาดูน้ำมันกูไม่ลดแน่นอนเลยไอ้เหี้ยใจมามานานจะมาไหนก็มาดูจะจะมานานจะมาจ้าไปดู ศาสตร์ จอดรอได้ไหนตำรวจอะ แม่งรถแม่งขับแข็งๆไงไม่รู้อะ การมันธรรมดาพวกกูแฟวนั้นธรรมดาซาเฟ่จะไปคอนั้นคลายเชียร์มือศพมาจะบอลนัดได้เฟลแล้วมันดัดบอลนันลือทำลายจะประกอบนัดดูอุ้ย ดีนะคุมรถอยู่ไอ้สัตว์ เฮ้ยน้ำมันรถว่ะทุกคน น้ำมันรถว่ะ แค่ในแค่เติมไปเป็นเดเจเดจอไรนาเป็นเคบีโกส้นตีนก็ติดไลโตสเกิร์ต จี ที อาร์ ดูนาเฟโน แบร์เบนธรรมดาจอมอ อย่าดูแซะหรอกไม่รู้จะแวะแยะออก ผมเล่นในเมืองนะให้แวนเล่นง่ายขึ้น ธรรมดาเพื่อกูกแล้วนั้นธรรมดาซาเฟ่นำคอนันคลายเจียวมันเรื่องศพมันจะมอนนัดได้เจียวแล้วมันจะมือออนนันลูกต้นตายดูดาวนันดูต้นตีนนันดาเมโตเดมือแดงไปกระบอกในตุ้มตุ้มจะกันในลายอ่ะอู้อู้เดมือแดงลายแล้วอู้อู้เดมือแดงลายอู้อู้อู้ลายห่าอู้เป็นอะไรเป็นลายดิดดิก็ไม่ว่าเมืองจะเป็นเหลี่ยซิตี้ JAK เรียวบานาบานาบีทำยังไงเนี่ย เฟจะเป็นเซอร์ที่เป็นเด็กจะเป็นอาจาจะเป็นสับเป็นสับเป็นสับเป็นอย่างที่เราแบบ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 ให้เดินแตะจะมาบาดตรงตรง เจมใจเนี่ยนะตึงตึงดึงตึงดึงเนี่ยมึงเอาจริงจะไม่ยอมพี่เนี่ย เฮ้ยปกติเหรอไอสัตว์ เฟฟเฟฟจะไปเก็บโคเคนแล้วมายอดหน้ามึงจะมาเข้าไปเคน ชอบกันมาดูว่ามันกันมานานดูชอบไปดูจะจะมานานดูชอบไปดู ว้าวว้าวว้าว เฮ้ยปกติออกมาไม่ได้ไม่ใช่หรอ ปกติมันออกมาได้หรอใครไปหลุดมันได้วะไอ้เหี้ยปกติอะ ปกติออกมาได้เหรอฮะคุณตำรวจ ปกติออกมาได้เหรอวะงงวะ ขวางทางเอ้ยฮัลโหลไอ้เหี้ย ปกติออกมาได้เหรอวะ งงวะฮะ งงวะฮะ งงจังเลยเฮ้ย ไอ้เหี้ยเอ้ย
ไอ้เชี่ยตำรวจขับรถลงน้ำเฉย
เอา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 รถไปชนประตูหลังให้ลุงเลยดิข้างหน้ามีแต่ไฟแถบอ่ะเต็มเลย
น้ำมันไหมครับ
ผมโดนมา
แป๊บนึงแป๊บนึงพี่แป๊บนึงแป๊บนึงลุง ลุงฝากก่อนแป๊บนึงนะ ฝากก่อนฝากก่อนฝากก่อน
มันไม่ใช่ถนนหลวงอ่ะวางได้แต่ต้องมีคนเฝ้ามั้ง
ฝากก่อน ฝากก่อนแป๊บนึง เชียร์ไม่ได้ละ
หน้าบ้านมี spike trap นะ
มันไม่ใช่หน้าบ้านเราไอ้สัตว์มันไกลเกินแล้ว
ทางเขาออกมี spike trap เด้อใครอุ้ม
เปิดหน่อย ไอ้ไทย
ครับลุงเอ้า ไปแล้วครับลุง มีข้าวยัง
ครับแท็กซี่ยินดีให้บริการครับผม
ออกประตูหลังไม่ได้
ใครสั่งของครับ
รอรอแป๊บนึงบางบอล
ครับผมมีคนสั่งน้ำสามมาม่าสามแล้วก็กล่องซ่อมห้ากล่องครับผม
เปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้ว
เติมน้ำมันก่อน
ผมมีน้ำมันนะครับลุง
เติมอยู่เติมอยู่เติมอยู่
มันก็แพงอยู่นะครับเนี่ย
ไม่ไหว
เอาสวัสดีแล้วสวัสดีแล้ว
ยังไม่ชินกับรถ
สวัสดีครับพี่
ขอคุมรถให้ได้ก่อนต้องใช้คันเดิมว่ะ เปิดรถดิ ใครได้ไปชนรั้วหน่อยดิใครได้ขับชนรั้วหน่อยดิ
เดี๋ยวเซิร์ฟเซิร์ฟได้ลุง
กิ๊บมาเลย
ยิ้มไอ้บอลยิ้มไปชนก่อนได้ป่าวะ
แปดสองหนึ่ง
ได้ครับได้ครับจัดการเลยครับผม
ไม่เอาไม่ไม่เกี่ยวไม่ยุ่งเกี่ยว
เซิร์ฟอยู่ไหนอะ
เซิร์ฟไปชนแล้วครับลุงเซิร์ฟไปชนแล้วลุง ไม่
เห็นเก๊กทำเหี้ยอะไรสัตว์
คิดไปแล้วครับลุงครับ
หลังหน่อยหลังหน่อยคุณทอม คุณทอม
หลังหลังหลังแบบเปิดโล่งเลย เยื้องขวาหน่อยนะลุงขอขวาหน่อยนะ
ออกหลังบ้านออกแล้วออก
ชนหลุดหลุดเขาหลุดโค้งหลุดโค้งไอสัตว์แรงไป ไม่อยู่ ไม่ได้ขับนานอีกไอ้เหี้ย เลี้ยวจนฮอหายอ่ะผมบอกเลย กูสามสี่ขึ้นเขาฮะ มันดูลำบากนะไอ้เหี้ย คนอะไรวะไอ้สัตว์
ลง
ว่า
ตำรวจหนึ่งสี่เก้า
อะไรนะ
ตำรวจหนึ่งสี่เก้า
หนึ่งสี่เก้า เจอ
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วถึงแล้วถึงแล้ว
แต่เคสไหนที่ เคสไหน
ตอนนี้อยู่ตรง อ่าทาง
อาสามสี่หรือนี่
บ้านล็อตเออลงไปบ้านเลสล็อต ลงไร่องุ่นอ่ะตอนเนี้ยอยู่ตรงเนี้ยหน้าบ้านเลสล็อตแล้ว จะออกทางโพน้ำมันแล้วตอนนี้ ทางโพเหล็กนะเลี้ยวเข้าเมือง ทางเข้าโพเหล็กได้นะ
ผมอยากจูนสามสี่ใหม่อ่ะ อยากจูนมากๆเลยอยากจูนสามสี่ใหม่
กำลังจะถึงโพเหล็กแล้วนะ สามสี่
ใช่ <laughs> เอาอีกแล้วเหรอใช่ ใช่ฮะ
ถึงโพเหล็กแล้วนะสามสี่
เหี้ยใครแม่ง
บอม เขาชนใครไม่รู้เมื่อกี้
อยู่ไฮเวย์ ไปไฮน่าจะไปทางตึกลุง
จะถึงบาคาร่าแล้วนะสามสี่
บอกมันขึ้นนะครับอยู่ไฮเวย์
อยู่อุโมงค์
โทรไป โอ้โหจะโชว์หล่อสักหน่อยสัตว์
ไม่รู้ยัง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  spot ไม่ได้ว่าเป็นรถอะไร
ขาวขาวขาว ซ้ายหลังตึกแดง ข้างตึกแดง แล้วก็เลี้ยวเลี้ยวซ้ายทีข้างตึกแดง ขวา แล้วก็เลี้ยวขวาที ข้างข้างตลาดข้างตลาด เลี้ยวซ้าย
ถามที่พาวรถ ไปหาศูนย์หนึ่งสามหน่อยได้ไหมครับ
ตรงเลี้ยว
พยายามหาอยู่นะแต่หาไม่เจอเลยศูนย์สามหาไม่เจอเลย
ขวา เขาลงไฮเวย์โรงพยาบาล ตรงจุดก่อสร้าง ก็เลี้ยวซ้ายร้านหรู เข้าไม่เลี้ยวขวานะร้านหรู เลี้ยวซ้ายข้างร้านหรู ขับตรงยาว ถึง โบสถ์ข้างหน้า ตรงยาว หน้าบ้านทางโอ้ไอ้กระตุกเออเออเอ่อตรงตรงยาวออกไปทางทะเล ขวา วนไหมวนวนสุสาน ลุงวนและลุงตรงไปทางบ้าน และลุงเข้าบ้านไหมไม่เข้าเขาเลย ตรงต่อ ร้านเกมเก่าทาง เจอบับก้อย อัพเรียบร้อยเอามาโดนชนเลี้ยวขวา ดูหน่อย
ไอ้แรปตายนะไอ้แรปตายนะไอ้แรปขึ้นมาในหมอนะดูไอ้แรปด้วย ก็จะมาแก้เอาอะ
นี่ไหม เอ วี ซี ไหม
ตอนนี้อยู่หน้ากระดาษ ตรงไปทางหน้ากระดาษ ลุงเข้าซอย
สามสี่
ครับไล่อยู่ครับไล่อยู่
ทิ้งอาวันไว้แล้วก็ทิ้งรถไว้แค่พันสองพันก็พอแล้วไปตามหนึ่งสาม
ล่าสุดอยู่แถวสเตเดียม
ลุงจะมุ่งตรงไปทางหน้าสเตเดียม ให้เขาไปทางโอยะเขาเลี้ยวกลับไปทางโอยะ
อาจจะขึ้นสามล้านนะตลออาจจะขึ้นสามล้าน
สามตัวเราข้างหน้าเจอ
ไม่เจอครับ
ยังไม่เจอนะครับ
เลี้ยวไปทางไอ้นู่นตึกปูน
อยากจะเข้าสลัดสลัดฮอมากเลยอะ สลัดได้รอบหนึ่งอะ
เดี๋ยววะศูนย์สาม
แล้วว่าศูนย์สามไปไหนละ
สามสี่โรงพยาบาล
ไม่เจอเลยพี่บอกว่าไม่เจอ
โอเคโอเค ขึ้นไหม
ว่าเข้ามาเติมน้ำมันเรียกเมืองแน่เลย
สีนี้เหนื่อยมากเลยนะหลังเรา
ไม่มีไม่มีพี่ศูนย์สามกดมาแล้ว
คุณหนึ่งสามอยู่ในเมืองโตในเนี่ยครับแก๊งสเตอร์
อ่าใช่ เจอปะศูนย์หนึ่งสาม
ตรงข้างเหินใหญ่
ไม่เจอไม่เจอ
หาศูนย์หนึ่งสาม
จากไอ้น้องอาวัน
ศูนย์สามก็เร็วพอพอกัน
อันนี้ยังไม่เคยตีปลาเหมือนกัน
หาให้เจอก่อนพี่
ไม่รถอะไรดีกว่ายังไม่รู้เลยว่ารถอะไร
แท็กดำแท็กดำ
แท็กดำแท็กดำที่เจอแท็กด
มันยังไม่รู้เหมือนกัน
ำแต่ไม่รู้ว่าเขาเปลี่ยนรถหรือเปล่านะเพราะเขาเข้าบ้านไปแล้วหลายรอบเหมือนกันคันเนี้ย
อ่าไอ้นี่ดีกว่าพี่ศูนย์สามลองไล่ตรงไหน
ในสามสี่ถ้าเราต้องตามไปแต่เขามาเราใส่เขา
ชอบยั่วหาย
แท็กดำอยู่ตรงตึกปูนแล้ว หวังหน้าเจอหวังหน้าเจอตึกหน้าตึกปูน
เจอแล้วครับแท็กดำตอนนี้เลี้ยวขวาไปหลังตึกแดงครับแรงมาก แล้วก็เลี้ยวเข้าตึกขาวเข้าตึกขาวออก
อีกหนึ่งนาทีสามสิบวิครับลุง
บอกไปเลยน้อง
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย
ต่อเวลายังอ่ะ
มันมันไม่มีต่อเวลาแล้วครับลุง
ใช่เหรออ๋อเขาให้เวลาเดินมาเหรอ
ใช่ครับมัน
มันแก๊งไหนเนี่ย
มาสี่สิบห้านาทีเลย
แล้วก็เลี้ยวซ้าย
นี่แก๊งไหนอ่ะ
อ่าเสาร์อาทิตย์ครับ
โชคร้ายจังน่าจะเป็นดีจี
ขึ้นบนแล้วตรงขึ้นบนตรงขึ้นบน
ตอนแรกผมนึกว่าจะได้แบบว่าอ่าบุญศพได้ได้ R R สี่สิบอ่ะ
อะไรนะ
มีตำรวจเจออยู่ไหมครับ
นึกว่าจะเป็นบุญศพ R สี่ R ห้าสิบอ่ะ
อ๋อศพแรกกันเหรอไม่ไหวว่ะไอ้เหี้ยไม่ชินอ่ะ ไม่ชินต้องยอมไอ้เหี้ยหนีไม่ได้
ตรงขึ้นบนไปที
ไว้ฝึกก่อนไว้ฝึกก่อนเดี๋ยวเจอกัน
ได้ครับ
เออเสาร์อาทิตย์ก็ยังมีคนดีๆด้วยนี่หว่าไอ้เหี้ย มาอยู่กูไหม
หา ลุง ถ้าลุงจะขายโมเดลอะครับ โพสต์หน่อยก็ได้ครับลุง
ทำไมอ่ะ
ผมอยากได้อะครับลุง
มามาเลือกดิมาเลือกดิ ตอนนี้กูปล่อยหลายตัวจัดเลยมันเต็มตู้ไปหมดแล้ว ใช่มันเต็มมันเต็มคือจะเล่นลิขสิทธิ์แท้ไงจะไม่เล่นแบบ นี่แล้ว
ไอพี่ทางแลนด์มาร์ค
ตรงทางแลนด์มาร์คไม่เขาซ้ายอีกอยู่ใต้อุโมงค์ ใช่
เลี้ยวซ้ายอีกซ้ายขึ้นไปทางกลาตี
อีกสิบห้าวิครับลุง
เจอกันเจอกัน
สตี
ครับผม
บริษัทตีตรงยาวลง
แล้ว
ตกอยู่ไหม
ไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้ว
ไล่จับดิไล่จับดิ
ไล่จับไล่จับ หน้ากระดาษกระดาษกระดาษหน้ากระดาษเลี้ยวขวา
เออกู้ไปแล้วนะพี่
เออกู้ไปแล้ว
ตามแท็กดำ
ตามเอาคดีก็ได้พี่